โอเคครับผม สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมก็ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมใหม่อย่าง Gangster City นะครับก็ อยู่กับช่อง ViPiTa TH เหมือนเดิมนะครับผมเมื่อกี้แนะนำตัวไปแล้วเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคก็ อยากจะบอกว่าห่างหายกันไปนานเลยนะครับผมสำหรับการ เล่นเกม <coughs> ต้องเรียกว่าเล่นอยู่แหละ โอเคก็ สาเหตุนะหรอก็ ทำบ้านทำช่องนู่นนี่นั่นโอเค ก็สำหรับเกมนี้นะครับผม เป็นเกม เก่าแล้วนะผมว่าเก่านะเพราะว่า ปัจจุบันเนี้ยผมหาใน Google Play Store ไม่มีแล้วนะครับไม่รู้ว่าตัวเกมมันถูกปิดไปแล้วหรือเปล่านะครับ ส่วนค่ายที่ผลิตเกมนี้ก็เกม Loft ตามเคยนะครับ อันนี้ผมว่าไงโอเคเข้าเกมกันเลยว่ะ โย่น้องชายยินดีต้อนรับสู่ซานตาโมนิก้ายอดไปเลยใช่ไหมล่ะนายยังไม่เห็นอะไรสินะพี่ก็เหมือนราชาของ ใช่โอเคแล้วไง นายเชื่อไหมว่าพี่มาไกลได้ขนาดนี้ ตั้งแต่ระเหตุออกจากเม็กซิโกนะในการครองถิ่นในลอสแองเจลิสนี่เหมือนฝันเลยแหละ ปัญหาอย่างเดียวก็คือพอนายเป็นราชาพวกไร้สมองมันก็จะหาเรื่องท้าทายนายแล้วถิ่นนี้ก็มีเรื่องมาเยอะพี่จึงต้องเรียกนายมาที่นี่เพื่อ ให้มาช่วยพี่แล้วเรารับบทเป็นใครวะ แล้วพอเรากำจัดศัตรูออกไปได้ เราจะครองถิ่นนี้ด้วยกันเอาอะไรนะ เราไม่งานต้องทำโอเค โอเค ชั่วนาทีกว่าแล้วเนี่ย แก๊งเด็ดหาดมันไปขโมยอาวุธสงครามมานะไปจิกอะไรเจ๋งๆจากมันหน่อยดิ ที่แน่เหรอโอเคนะผมก็ เกมแนวนี้ แบบ ยึดครองพื้นถิ่นเหรอ ใช่เลยพวกเราสบาย ใหญ่ๆทำกันดีกว่า ไปที่โรงหนัง เอาชุดยาม เปโดทำไมนะใช่แต่ ตัวได้ตั้ง โอเคนะผมนี่ก็จะเป็นแบบโหมดภารกิจมันไอ้นี่ไม่ได้แตะเพื่อปล้น เฮ้ยมีแตะเพื่อปล้นเดี๋ยวไปปล้นหน่อยดิ ได้6เยี่ยม ก็ ตอนนี้หูฟังผมก็พังไปแล้วด้วยก็ไม่รู้ว่าอัดครั้งนี้จะได้ยินหรือเปล่านะ แต่เพื่อสู้ จะตั้ง13อันเลยเหรอ ดูดินายแตะยิงไอคอนในทันนายจะได้โจมตีแรงๆไงลูอิสบอก จะรอดไหมวะเนี่ย <laughs> จะรอดไหม โอ้ยโจมตีแรงได้มาอีก2แคส กาเฟียแม่งจะตาย <laughs> อ๋อนี่เราคือกาเฟียเหรอ โอ้ไม่น่ารอดแล้วแหละ นี่มันเล่นอะไรกันวะเนี่ย ไม่น่าไปกดต่อสู้เลย รู้สึกเหมือนว่าจะยังไม่มีปืนเลยนะ โอ้ยรถหวบรถหวบ เพราะเราตายว่ะ ตายไหมตายไหมตายไหม ใครตายใครตายสรุป เราตาย <laughs> โนไม่ แต่พอดำเนินการต่อ อะไรเนี่ย เด็กแก๊งมาอยู่ในกลุ่มสมุนนะก็ไม่มีประโยชน์ อ๋อ โอเค สรุปคือมันต้องมีแก๊งสินะ โอเค เราไปเรื่องดีกว่าครับผม เอาชุดยามมาจากโรงภาพยนตร์ นี่ไง แต่เพื่อปล้น โอเค ได้รางวัลนะเป็นระเบิดกับเงินแล้วก็ค่าประสบการณ์ โอเค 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 เลเวล2 โอเค ปลดล็อกสนับมือ ปืนพก มีด บูท เอาโจมตีแรงไว้ก่อน ซานตาโมนิ เอ้ย มีแบงค์ให้ปล้นด้วย ไปปล้นแบงค์ก่อน เฮ้ย ได้สนับมาว่ะ เอ้ย ในแบงค์มีสนับว่ะ เอ้ย ต้องลองอีกรอบดูดิ โอเค ไม่ได้ ก็เป็นเกมประเภท แบบว่าไงอ่ะ เฮ้ย ผมมีสถานีตำรวจว่ะ กดเพื่อแอบเข้าไป รู้สึกว่าตัวเกมจะแหลกๆนิดหน่อยนะเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าที่ อ้าว ปลดล็อกเลเวล3 โอเค <laughs> ปล้นต่อ ก็อยากจะบอกนะผมที่หายไปนานก็ มีงานเยอะแยะเลยหลายอย่างครับ แล้วก็ ผมย้ายบ้านใหม่ด้วยนะ ก็โอเค ก็มันก็ไม่ค่อยว่าง ก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้อัดเลย จะว่าไม่ค่อยได้อัดไม่ได้ ไม่ได้อัดเลยแหละ โอเค ปล้นแบงก์อีกรอบดิ ไม่ได้อะไรมาเหรอ โอเคไปภารกิจกันดีกว่าครับ หารถมา โอเค นี่ไงรถ แตะเพื่อปล้น แล้วก็ขับไปแบบนั้น แม่เจ้าโว้ยรถสวยจริงๆเลย <laughs> มันบอก ขับไปที่รังแล้วหาตัวลูอิสนะฉันต้องทำงานอื่น แล้วฉันก็เจอกับนายทีอ๋อเมื่อกี้นี่ลูอิสนี่หว่า นี่เมื่อกี้ก็ได้แดดนะครับคันหนึ่ง อ๋อไงรังของแก๊งโอเค ก็เป็นเกมแนวแบบเล่นง่ายๆนะผมแต่ก็เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องเหมือนกัน ซึ่งเกมนี้ผมเคยเล่นจบอยู่นะแต่ก็มันก็นานมาแล้วแหละอะไรเนี่ย เฮ้ยนะกลับมาคนเดียวเหรอเพโดรอยู่ไหนล่ะ ผมว่ามันคงไม่เป็นไรนะแต่ ต้อง การต่อไปเก็บค่าเช่า สร้างบ้านเพิ่มแล้วก็ได้เงินเพิ่มเดี๋ยวฉันให้เพชรกับนายแล้วกันเอาไว้ทำอะไรได้เร็วขึ้นโอเค มันให้ไปที่ร้านค้านะแล้วก็ซื้อโกดัง ให้ซื้อตรงนี้เหรอ อ๋อข้ามโดยใช้เพชรโอเค ไม่มีอะไรดีไปกว่าการกระตุ้นคนด้วยทำงานด้วยเงินโอเคก็ใช้ได้อยู่ <coughs> อ้าว นี่ไงเนี่ยเนื้อเรื่องหลักมันก็จะแบบว่า ไอ เพโดเนี่ยมันไม่กลับมาเราก็ต้องตามหาตัวมัน พวกเราต้องไปซานตาโมนิก้าเพื่อตามหาเพโดกันแล้วว่าโอเคพวกขอเก็บเงินก่อนงก บอกไว้เลยว่างก ไงนี่เนื้อเรื่องหลัก ถ้าตำรวจได้ตัวเพโดไปป่านนี้พวกเราคงได้ยินข่าวแล้วเพโดต้องโดนแก๊ง อีกแก๊งหนึ่งจับ ตัวแน่ๆนะไปสืบเรื่องมาดิโอเค ก็เป็นเกมแนวแบบเล่นง่ายๆนะผม อะไรเนี่ย โอ้นายน่าติดมือ คนนี้เหรอ แล้ว ร้านค้ามึงไปตรงไหนอ่ะ จัดปาร์ตี้ ภารกิจจัดปาร์ตี้โอ้สุดท้ายก็ต้องกลับไปรังเหมือนเดิมป่ะ นี่ไง โอ้ใช้เพชร3วีวิยูโอเค จัดปาร์ตี้แล้วได้เพื่อนมา ชื่อแดนนะครับ จิกโกธรรมดาและไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลย Yo man ปาร์ตี้เจ๋งมากเลย อย่าลืมจัดบ่อยๆ โอเค นายต้องใช้เงินอย่างฉลาดนะเพื่อน ธุรกิจที่สร้างเงิน แล้วก็จ้างลูกน้องมาช่วย ก็เป็นเกมแนวแบบแก๊งสตาร์ครองเมืองอะไรพวกนี้แหละ จำได้ไหมว่าถ้านายไม่มีตัวลูกน้องเป้งๆ แล้วเอาเงินไว้ล่อพวกมันแล้วก็นายจะไม่มีวันเป็นเจ้าถิ่นได้ อ๋อ โอเค มันก็เป็นการสอนโน่นนี่นั่นนะครับ โอเค แล้วร้านค้าตุล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ แล้วร้านค้ามันอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เหมือนยังเห็นอยู่เลยนะ ไปปล้นนี่ก่อนดีกว่า ถ้าร้านค้ามันไปไหนวะ เลเวลปลดล็อกอีก นะฮะ หนังบ้านตะวันตก เอาเฮ้ย ไม่ได้กดปล้น ปุ่มสัญลักษณ์มันหายว่ะ <laughs> เกม ไอตัวเกมว่ะ อ๋อ โอเค โอเค <laughs> ผมโง่ไงโอเค กดโจมตี นี่ไง ได้ถุงมือ มันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเพโดเลย แต่มันบอกว่าแก๊งมันผลิตแบงค์ปลอมกันอยู่ ใช้เพชรเพื่อเก็บ bling ดูดิ bling เนี่ยมันเจ๋ง แถมเอาไปโชว์นวนาเป็นนักเลงตัวเป้ง โอเค มันก็เป็นการบอกนะครับ โอเค ซื้ออาวุธด้วยเพชร โอเค จัดมา อ๋อ มันให้เพชรเรา เราก็ต้องซื้อ ใช่ไหม นำอาวุธที่ นาย ไม่ได้พิสูจน์ตัวเอง กับไอ้โย่งเนี่ยเหรอ ไปตีเขาเฉยเลย เจ๋งใช่ไหมล่ะ นายต้องใช้เงินเพื่อหาเงินนะรู้ไหม โอเค มันก็เป็นการสอนนะครับ โอเค นั่นไงเมนูมาแล้ว โอ้ โง่ๆนี่ โอเค อ๋อ นี่มีกระเป๋าให้ด้วยเหรอ ถุงมืออารามิด โอเค นี่ก็เป็นพวกของนะครับ ไม่ ตัวเกมมันถูกปิดไปแล้ว ปลดล็อกเลเวล5โอ้ขึ้นมาครั้งแรกนี่เลเวลขึ้นนี่บ่อยจริงๆเลย โอเค แล้วนี่คืออะไรแก๊ง ไอแดนเหรอไอแดนนี่พกปืนพกเลยเหรอว้าวสุดยอด แล้วเราอ่ะ เดี๋ยวแล้ว เราดูอ๋อนี่ไง รักษาตัวเอง50เมื่อกี้ไปต่อยมานี่หว่า โอเคก็มีอาวุธให้ใช้นะมีถุงมือให้ใช้โน่นนี่นั่นเยอะแยะเลย ปล้นนี่มี มา3 ล้าน ก็เป็นแนวเนื้อเรื่องนะครับโอเคแต่เพื่อปล้นอีก <laughs> มันมีคนปล้นกันอยู่ด้วยนะนั่นอ่ะ โอเคมันบอกให้ทำภารกิจไปเรื่อยแล้วก็ทำโอเค ง่ายๆ ก็สำหรับที่หายไปนานนะครับก็ถ้าใครรอเกมอื่นอย่างเกม 9TH หรือว่าเกมคนติดเกาะก็ จะเล่นเร็วๆนะครับผมอันนี้ก็มาลองเกมใหม่ดูเฉยๆเดี๋ยวผมก็ เล่น ไอเกมพวกนั้นให้ได้ดูกันแล้วนะครับโอเค อะไรเนี่ยเจ๋งมากเพื่อน อ๋อโอเค ก็เป็นการสอนนะครับ ไม่ได้มีงานอะไรกันเนี่ย ขโมยน้ำมันจากปั๊มน้ำมัน โอเคมันบอกให้แตะ ต้องใช้หน้ากากสะพรึงเหรอ ซื้อดิ เหลือละ50เอง ตังค์เรามี 2,000 กว่า นี่ไงถังน้ำมัน ก็ภารกิจบางอันนะครับก็ไม่สามารถผ่านไปได้นะครับถ้าไม่ซื้อของของมัน ไม่เข้าใจจริงๆว่าจะบ่นกันทำไม <laughs> ราคาน้ำมันออกจะถูก แหมก็ถูกสิแกไปปล้นเขามานี่ โอเค นี่อะไรกันนะ สร้างสิ่ง ก่อสร้างในถิ่นโอเคไป กลับถิ่นค่อยกลับครับ โอ้เงินเก็บอย่างเยอะ อัปเกรดหน่อยดิ อัปเกรด มันบอกให้สร้าง แล้วเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างวะ บ้านตะวันตก ว่าเราซื้อสตาร์คาเฟ่ดีกว่า390เอง ก็ใช้เวลาสร้างไม่นานนี่หว่า เอา คาเฟ่เนี่ย ที่หนึ่งก็ เอาตรงนี้แล้วกันข้างโกดัง โอเคเสร็จยัง เสร็จยัง เสร็จแล้ว ทำไมเสียงขึ้นตึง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 บ่อยใช่ปะ นี่สร้างสตาร์คาเฟ่อย่างเดียวเลยนะเนี่ยและที่ก็แทบจะไม่มี ก็เดี๋ยวผมเอาต้นไม้ไปขายทิ้งดีกว่า มา อะไรเนี่ยเยี่ยมไปเลยเพื่อนสิ่งก่อสร้างใหม่ๆนำความสะดวกสบายและ ความเคารพในถิ่นโอเค อะไรกันเก็บค่าเช่าอ่ะ เก็บไปเมื่อกี้นี่หว่า เดี๋ยวมั้ย ไม่ได้ มันอ๋อเร็ว อัพโอเคเราไปเนื้อเรื่องหลักกันต่อดีกว่านะครับ ชื่อภารกิจก็เงินสนุกสนุก มอนี่บอกว่าแก๊งฟลายเดอร์ของมันกำลังผลิตแบงค์ปลอมกันอยู่นายไปสืบมาหน่อยสิ ว่าพวกมันไปถึงไหนแล้วโอเค มา อ๋อนี่ไง แตะเพื่อขโมยใช้ ไหนเนี่ยกลายเป็นแตะเพื่อปล้นไปแล้ว น้อยคนนี้คนหนึ่ง รู้สึกว่าภารกิจเนื้อเรื่องหลักนี่มันจะใช้ค่าไอ้ นี่เยอะจริงๆเลย เอาเนี่ยไปปล้นบ้านแทนเหรอ โอ้ไม่นะ นี่จะปล้นไอ้นี่ ไหน ใช้เงินปลอม หลายๆล้าน ต้องเอาไปใช้อีก และภารกิจไอ้นี่ก็หมดอีกแล้ว 9ภารกิจ เฮ้ย ไม่ได้กดใช้อะไรนะเว้ย โอเค เรามี1ภารกิจนะครับผม เดี๋ยวจบภารกิจนี้ผมว่าผมพอก่อนดีกว่า นี่ไง 1 2และนี่เมื่อไหร่จะเสร็จ ไอ้นี่เหลือ7นาที ไอ้นี่เหลือนาทีหนึ่ง โอ้ ฟื้นฟูนี่ใช้เยอะจัง โอเคนะผมเราจะไป จัดเนื้อเรื่องอีกสัก รอบหนึ่งแล้วกัน ถ้าภารกิจ ถ้าสายฟ้ามันพอนะ โอเค อ้าว 900อันนี้ซื้อกันอย่างละ900เลยเหรอ มันบอกให้ใช้อะไรนะ ใช้สนับมือเงินป่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อย สนับมือเงิน บูตต่อสู้ โอเค นี่ไงสนับมือเงิน อ๋อ ตังค์ไม่พอปะโถเอ้ย แย่ นี่ไง ใช้ได้แล้ว แล้วตังค์เราก็ เอ้ย แล้วไอ้สายฟ้าเราก็หมดไป นี่ไงแก รู้สึกว่า จะหมดแล้ว โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ขอพอไว้ก่อนเท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้า เนื้อเรื่องอะไรเงี้ย มาเล่นอีกนะครับ ถ้าชอบนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ได้นะครับ เป็นกำลังใจหรือจะโดเนทก็ได้แล้วแต่เลย ผมไม่ขออะไรมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม ไปละ